สวัสดีครับ เอฟ ซี ของน้องไรอันกาจบัณฑิตนะครับ วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันที่สองวันที่หนึ่งที่ผ่านมาใครถูกหวยรวยเบอร์มั้งครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับมาบอกแอดมินด้วยนะครับพี่น้องใครโชคดีครับแต่สำหรับแอดมินเองก็เรียบร้อยแล้วครับโดนเจ้ามือกินอีกตามเคยนะครับ วันที่สองน้อง น้องไรอันก็ไม่มีคิวการแสดงต่างจังหวัดนะครับพี่น้อง ส่วนวันที่สาม สี่ก็วันที่สามก็ถ่ายรายการนะครับ Workpoint ส่วนวันที่สี่ก็รายการหมดไม่หมดหนี้มหาโชคนะครับ ส่วนวันที่เจ็ดนะครับก็เป็นงาน แสดงร้องเพลงนะครับที่ศาลากลางจังหวัดชัยนาทนะครับเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับพี่น้อง วันนี้แอดมินก็ อยากจะพา เอฟ ซี นะครับไปเก็บตก งานสามตัวบนนะครับคอนเสิร์ตสามตัวบนนะครับพี่น้องว่าบรรยากาศเป็นยังไงใครได้ไปชมบ้างครับ ทักมาใต้คลิปนะครับมาคุยกับแอดมินบ้างนะครับใครที่ได้ไปชมสามตัวบนนะครับแอดมินก็ได้ดูภาพบรรยากาศใน ช่องของน้าปาประดิษฐ์คานี่แหละครับพี่น้อง ก็บรรยากาศก็ มันก็อลังการนะครับ ยิ่งก็สามตัวบนเนี่ยโหจัดเต็มมากเลยครับทั้งเสื้อผ้าหน้าผมทั้งชุด บอกเลย แอดมินก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนอกจากคำว่า เฟี้ยวมากครับสำหรับสามตัวบนนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆนะครับที่แอดมินเก็บมาฝากนะครับพี่น้องไปดูกันครับไปเลยครับ ครับนี่แหละครับเป็นไงครับพี่น้อง เฟี้ยวไหมครับสำหรับแม่สุแม่ไฮแม่ตั๊กครับพี่น้องบอกเลยว่าโอ้โหสาวๆนี่อายนะครับพี่น้องเลย สำหรับน้องไรอันก็มาในลุคแบบ เรียบๆนะครับก็คือภูมิฐานนะครับก็คือใส่สูทสีเข้มนะครับพี่น้อง ก็ดู ภูมิฐานดูหล่อไปอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องเลย หล่อ เอฟ ซี ที่มาให้กำลังใจน้องไรอันนี่ก็ บอกเลยว่า ก็ยังเยอะอีกเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเลยก็จักจะว่ายังไงล่ะครับพี่น้องเลย ครับเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูบรรยากาศที่ น้องไรอัน น้องไรอันรับมาลัยจาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับนี่ขนาดเป็นงาน น่าจะรับเชิญนะครับสำหรับน้องไรอันก็น่าจะรับเชิญนะครับ ขนาดงานรับเชิญยังมาลัย บอกเลยพอยกไม่ยก เอฟ ซี ของน้องไรอันนี่เป๋มาลัยแบบ ไม่อันจริงๆนะครับพี่น้อง ก็แบ่งมาสนับสนุนช่องแอดมินมั่งก็ได้นะครับ แอดมิน อนาถาเหลือเกินนะครับพี่น้อง ไปชมกันเลยครับพี่น้อง
ขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณนะคะแม่ส่ง
ขอบคุณจ้า อ่ามีกระเช้าและมีช่อดอกไม้แล้วทำไมไม่มีอย่างอันมั้งวะ
ก็แบ่งกันเอาไงแม่เขาเอาผลไม้ไปสิเขาเอาตังค์
แม่จ๋า แม่ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะคุณพี่ขอบคุณนะคะ อันนี้ดอกไม้จริงๆอ่ะ
จับไอเดียว
ขอบคุณมากเลยนะคะโอ้ยนี่หนูยายมา
ไหนอะ
ยายมา ไปค่ะ ไปค่ะอีโอเค
ตั๊กรับจากแม่ก่อนตั๊ก
คุณแม่จ๋าขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณแม่
เห็นไหม
หอม
เอฟ ซี รอต่อแถว
ยายยายเข้ามา
รอบ
แฝเข้ามาลูก
ช่อดอกไม้ที่ทำด้วยเงินนะครับแล้วก็ ให้มาลัยนะครับพี่น้องแล้วก็มารับ
ช่วงรับต่อไปอาจารย์เป็นหนึ่งมาด้วยทิพย์มาด้วย
บอกเลยว่า
อาจารย์มาเหรอ
นี่ไงนี่ไงบอกไม้
ไหนไหน
ยอดมากเลยครับ
วันเกิดอาจารย์
เยอะนะครับนะไม่ใช่น้อยๆนะครับนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องไรอันนี่เป็นคนที่มี เอฟ ซี เยอะจริงๆนะครับ
ตั๊กตั๊กลอง
แล้วก็เอฟ ซี ทุกคนก็เป๋
โอ้ยตั๊กแบงค์แบงค์ดอลลาร์โอ้โห
หนักมากเลยพี่น้องเลย ก็แบ่งมาสนับสนุนช่องข่าวชาวบ้านมั่งก็ได้นะครับพี่น้อง แอดมิน
อาจารย์เป็นหนึ่งก็มา
หาเงินซื้อขาตั้งโทรศัพท์อยู่นี่ครับ
วันนี้วันเกิดเขาด้วยนะ
ขอบคุณจันเป็นหนึ่งด้วย
กว่าจะอัดคลิปแต่ละทีโอ้โหต้อง
โอ้
หามุมหาเหลี่ยมยากเหลือเกินนะครับพี่น้องเลย
ดอลลาร์เจ๊ ตั๊กรู้ยังว่ามันต้องหารสี่
ไม่ดอลลาร์แต่เป็นลูกไอ้ต้าเห็นไหมนะ
แอดมินก็โฟกัสตรงมาลัยนี่แหละครับพี่น้องเลย
เออ
ชอบมากเลยตรงมาลัยเนี่ย
ขอบคุณจ้าขอบพระคุณนะคะ
เอ่อท่านผู้เกียรตินะคะทุกคนพี่น้องขอขอช่วงนี้เดียวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวจากนั้นก็จะสนุกกันแล้วจ้า ช่วงต่อไปนี่สนุกแน่ขอ ขอมือมือมือ
ยายขอบคุณมากค่ะมากับหอมเหรอ เออนี่แม่ลองใช้แล้วนะตัวนั้นน่ะ
หอมลูกเลิกงานแล้วใช่ไหม
ขอบคุณ
วันนี้แขกแขกไม่เยอะใช่ไหมลูก
ขอบคุณค่ะแม่
พี่ยง พี่ยงอยู่เหรอ
ยังอยู่
พี่ยงยังอยู่
ยังอยู่
ดีใจพี่ยงอยู่คิดว่าเขาไล่กลับประเทศไปแล้ว
ยังอยู่
พี่ยงอ่ะพี่ทิพย์
ยังอยู่ อ๋ออาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
โอ้
ตาจ้ะ
โอ้อาจารย์ ให้ทุกคนอาจารย์นะคะ
อาจารย์ พี่ตั๊กพี่ตั๊กเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้อาจารย์อาจารย์ให้แบงค์ร้อย
อาจารย์ อะไรอาจารย์ อาจารย์ประเทศไทยมีแบงค์พันใช้แล้วนะอาจารย์
โอเค
อาจารย์ยังให้แบงค์ร้อยอยู่เลยโอ้ยลูกคุณสวยมาก
แบงค์ร้อย
ขอบคุณมากขอบคุณนะลูกนะ
โอ้ยแม่น่ารักเลยแม่มีแม่ดีๆให้ด้วย
อันนี้เอาพูดตรงๆนะพูดตรงๆนะ
ให้ยี่สิบให้กูยี่สิบ
เอาพูด พูดตรงๆนะ ตอนนี้เงินเราสามคนได้รวมกันไปหมดแล้วนะฮะ
ทวงอะไรแม่
ตอนนี้
แล้วพี่อ้วนเหรอใช่พี่อ้วนไหมเนี่ย จะจะหรือยังใช่พี่อ้วนรีเทิร์นไหมเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เหมือนพี่อ้วนรีเทิร์นมากรู้ว่าพี่อ้วนรีเทิร์น
อ๋อ นี่นะครับ
จะลุกแล้วนะ
ติดหนี้ไว้ก่อนนะได้ได้เดี๋ยวจะไปทวง
จ้ามาแล้วจ้า
จะไปทวงนะ จะไปโพสต์ทวงหน้าเฟซ
อันลูกรักแม่มาขอบคุณลูกข้อมือไม่ได้เลย
ขอบคุณครับ
จ้าจ้าโอ้ นี่แหละมันจะเป็นครั้งสุดท้ายของเราจริงๆโอ้อัน อันเอ้ย
จ้าแม่
ยังไม่หมดเหรอลูก
สำหรับ เพลงลูกอ้อนของน้อง ไลอันนะครับก็ขึ้นชาร์ตเป็นอันดับหนึ่งนะครับในรายการลูกทุ่งสเตชันทีวีนะครับพี่น้อง เพลงของน้องไลอันก็ทยอยขึ้นชาร์ตถึงแม้จะลงไปเพลงหนึ่งอีกเพลงใหม่ก็ขึ้นมาคือเก่านะครับพี่น้องก็ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะเวลานานๆไปก็จะมีเพลงอื่นขึ้นมา แล้วก็พัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นมาเป็นชาร์ตอันดับหนึ่งชาร์ตอันดับหนึ่งก็คือการได้มีคน เอฟ ซี โทรไปขอเพลงนั้นมากที่สุดนะครับก็จะขึ้นเป็นเพลงชาร์ตอันดับหนึ่งที่ถูกขอมากที่สุดนะครับพี่น้อง ครับวันนี้แอดมินก็นำเรื่องราวของน้องไลอัน วันที่เก้าก็งานร้องเพลงศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับพี่น้อง ใครที่ เป็น เอฟ ซี ของน้องไลอันก็ไปให้กำลังใจน้องไลอันได้นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาเด้อพี่น้องก็มี เอฟ ซี ของน้องไลอันนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับมาแจ้งกับแอดมินว่า เป็นงาน เปิดนะครับงานฟรีนะครับพี่น้อง ถ้าใครไปก็สามารถ เข้าได้เลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์เสียบัตรนะครับไม่ต้อง ไม่มีค่าบริการนะครับพี่น้องเอ้ย ก็ไปให้กำลังใจกันน้องไลอันได้นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ของน้องไลอันนะครับที่คอมเมนต์มาแจ้งแอดมินนะครับพี่น้อง ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ ใครที่อยากสนับสนุนช่องแอดมินนะครับก็ด้านล่างเลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง